ก็ใส่สบายดีฐานผู้ชมพมพอกับข่าใบเจ้าขมูลแล้วก็ใส่คนเก่าคนเดิมเพ,<อ>เพิ่มเติมกับสีผ้าฐานผู้ชมไปเบิง่งส่วนเถากีฐานผู้ชมเบิงบ่งว่าเถากีไม่หนีแล้วเห็ดอีหยังโอ้ง,อ,ง,งอมๆอยู่ซองเถาโอ้มีตัดพักนะไม่ได้ฐานผู้ชมไปหลุ่นน้ำกันเบิงบ่งว่ามือนีสีไตไลายบวกเงินนะ xì đại nhang để bông phạt ของเถ่าบงผักสลัดข่าวดีอยู่วะโฮมข่าวดีอยากได้งิ้นแน่นันเลยเนาะมือนี้ได้จักนานเลยนี่นนะวะ เออตอนแรกงในซ้ำน้ำนี่อุนบ่อันนาคตมือเ้านี่อุนบ่โอ้เก่งเลยซ่องเท้านี่สบายดีสบายดีนั่งโฮมกระเป๋านักเลยมือนี้มือเธอได้โฮมเมาให้เพื่อนละเด้ปลาเธอได้หันเด็ดล้านทั้งมดหันเป็นบอลฝั่งนี้คือกันวะโอ้โอ้โอ้เด็ล้านได้ทานผักส้ม ่ะถ้าเป็นหมื่นเข้าหมื่นเท่าใดล้านเศบ่วะโอ้กับพ่อฟังยืดสันนะเนาะกันหมืม่นละแสนน่ะใชก <laughs> ว่าแล้วนี่ผัดขายแล้วผัดเล่นลุงพักบ่งเงินซองแสนบ่พักบ่งซองแสนว่าสันอพี่เหลือลายกี่ลายพักข้างจังหน้าเลยเกือบยังอีกเกือบแสนปะมีในเก้าล้านหนมะวะเมลโฟเจ็บนั่นชมพานนั่นวะผ้าตาเบนั่ม่เลยพัก สลัดอันผักอันบ่งมันบังกงามอยู่บนยอนั่นะกหนานบอผักบงหกหนานมันกหานได้ปดล้านสลัดหันมันกระไดอ็นหมื่นหนึ่งแสนแปดผมไดอมีิกาหน่อยเลยสองแสนเฉพาะแต่ผักอันนี้เลยเกาล้านเลยเฉพาะแต่ผักบงนอืเมนพี่หลึกขลาดเนาะสมผ่านนะถือสวงมันเอบักไสกันอันผักเงี้ยงนนออยู่เกี่ยวลกกสน แต่หากัลกไว้มันอกาซีลุบตัวเองแย่ามันมันหน่อยมันกไ็ไดไดหลายหมื่นหนึ่งเนาะอของพอทิพย์บทท่านสัมบ่พอทิพย์นี่พอทิพย์ปยนบ้านปนในใเนนะเออรัอก,กงนี้่นละเป็นอพอีไม่น่นละงเนาะปีเนูะอ,อันนี้นะพี่เลือกขนาดโฮมพักบัวพนดีนะ ขี้ลึกขนาดทานผู้ส้มเบิ้งไหมอ้เธอเอาออกคุณบอหูอห้ฮู้ฮูขาวๆวาละค่าเพินเ่นหนีโลโล่หนึ่งตัวโล่หนึ่งสามสิบทานผู้สมม้มแต่ว่ามันงามอะลีได้เบิงความมันงามนะ ีหลือกลายพี่หลือกลายงามได้งามดีมันออกได้จังมือเลยใส่ฝุ่นกิทักบัวนี่เออเห้เขาใส่ฝุ่นใส่อย่ประมาณิศทิมือเออ

Ừ. Ngàm lái, ngàm lái Thường thì ngàm sâm này Nói đầy chắc lô Hôm Ủa Ừ, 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 ừ. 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 อืมเออหัวมันใหญ่ขึ้นเนาะเวิ่งห้องเตกะก็บ้าง,งามๆท่านผู้ชมที่เลือกลายห้องเตะนะแต่ว่าก็าะจะเมาไปแล้วท่านผู้ชมเอ,อ้ย ข้างนี่ค่ะก็อยู่ข้างนี้เนี่ยได้ทานผู้ชมข้างนี้ซ้ำนานงามลายงามลาย ตรงพักบ่งของพรทิพย์กะที่ลึกดำปึกกะยาวกะยาวอีกนั่นน่ะงานตะบกนีที่ลึกหลายเบิ่งคอหญ้าของนานพักบงนาสิ0ปลายเมตรได้ท่านผู้ชมพอมัน วางเสาไฟฝ่านี่วางขึ่งพูเพราะมันยหนี่ยวนะในสภาพล่าสุดสำหรับสวนเถากิภายในอาทิตย์นี่นะพุณผู้ชมเดี๋ยยางไปบึงโตถี ถ้อาออกเลยเนะาะฝาบจะสันส่นๆได้ทำสม้มฝาบวัน้มีการสัน่นมันก็เลยสัน่น นี่นี่คือเอาออกนะทับสมสองสี่หกแปดสิบสิบเอด็ดสิบเอด็ดหมืน่นสิบเอด็ดหมืน่นทู้สม เบื้องงามนะเบื้องท่านนี้ความงามทารผส้่สมมาติดตามสวนพักเถากิให้ท่านผู้ส้มเบื้องนะ เบืองวันนี้เอาพักออกวัดไยลายทางผู้ชมพักกลางงามไทงงามว่าคุณนะเบืองความมันงามไหมถ้าพูดก็คือห้องเตะทางผู้ชมเนาะไอเดเมนพักบัวเนาะแต่ว่าห้องเตะนี่ก็จับเมาก็จ้าเมาแลลวทางผู้ชมเนาะเมาไปแล้วแปดเก่าล้านแล้วทั้งหมด ก็ชื่อว่าค่อนข้างได้ราคาอยู่เนาะแต่ว่าพักบัวนี้ยังยังก่ท่านเป็นเอาออกเนาะประมาณอีกจักทิศหนึ่งกะซีเอาออกได้เนาะเออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เมนโลหนึ่งสามสิบพัน่านู้ชมกับค่อนข้าง,างเนาะแต่หอดมือออกจักรทิศใดและมาหลุ่นน้ำกัน่านู้ชมว่ามาันชีได้เท่าใดเพราลุ่นน้ำกัน่านู้ชมเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้กาสิคขอจบว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามต่างเต่ต้ดจนจบสวยเป็นกําลังใจแก่ครอบครัวชาวกีนางโฮมในการเหตุการเกษตรและก็เป็นกําลังใจแก่ข่าวเระเาในการเหตุคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการส่งเสริมข่าวประ้าไปในตัวท่านผู้ชมเอขอข่าวประาจะอัปเดตส่วนพักให้แต่ให้แต่ละทานให้แต่ละมือ้อแต่ละมือให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปทาการท่านผู้ชมเนาะ พี่คัดส่วนก็คืออยู่ที่บ้านลัดคั่วเมืองเซนทนีนคราคลวงเวียงจันทร์ท่านผู้ชมอ,อ่าอาก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย